วิธีการสลับ Rich Menu ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราใช้ Rich Menu ปกติอยู่นะครับ เราจะไปสลับใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไปดูวิธีการกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่แอป Line Official Account ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้มาที่ Rich Menu ครับ จะสังเกตว่าตรงตั้งเวลาเนี่ยนะครับ จะมีเมนูหลัก Active อยู่เห็นไหมครับ มันจะมีเวลาบอกจนถึงวันที่ 30 เดือน 9 นะครับ เขาจะ Active ถึง 30 เดือน 9 หลังจาก 30 เดือน 9 เนี่ยก็จะไม่มีเมนูใช้งานนะครับ เราต้องมาตั้งใหม่นะครับ คราวนี้เราจะสลับนะครับ ขั้นแรกก่อนที่จะสลับนะครับ ให้เรากดตรงเมนูหลักนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะเขาให้เป็นพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนนะครับ พร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ ตอนนี้ให้ถอยกลับมา1ครั้งครับ เห็นไหมฮะ เขาจะมาอยู่ฝั่งพร้อมใช้งานแล้ว ดังนั้นฝั่งตั้งเวลาคือฝั่งที่ Active ไม่มี Rich Menu นะครับ ตอนนี้จะไม่มี Rich Menu เวลา Rich Menu ท่านหายก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มี Rich Menu ตรงนี้แปลว่าเมนูหายไปแล้วนะครับ ดังนั้นให้เรามาที่คำว่าพร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้เราจะทดลองใช้เมนู 2 นะครับ เมนู 2 ตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไป และจากนั้นกดแก้ไขครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรให้กดนะครับ กดต่อไป แล้วก็ ต่อไปจนถึงตั้งค่า 3/3 ตัวนี้ครับ จะมีช่วงเวลาที่แสดงวันเริ่มต้นอยู่นะครับ กดรีเซ็ตก่อนก็ได้ครับนะครับ คราวนี้เราก็จะเริ่มนะครับ วันที่เริ่ม ให้เมนูทำงานนะครับ สมมุติว่าเป็น 1 กันยานะครับ ปึ๊บ จะให้แสดงผล 1 เดือนนะฮะ สมมุติแสดงผล 1 เดือน จริงๆก็สามารถแสดงผลไปไกลๆเลยก็ได้ครับ แต่เอาเดือนหนึ่งก่อนนะครับ สมมุตินี่สมมุตินะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นสไลด์ลงมาด้านล่างกดบันทึกครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตั้งเวลาแล้วนะครับ เมนู 2 เนี่ยจะเริ่มทำงานตั้งแต่วันที่ 1 กันยาจนถึง 30 กันยานะครับ หลัง 30 กันยาเมนูตัวนี้จะหายไปอยู่ตรงฝั่งพร้อมใช้งานนะครับ แต่เราสามารถตั้งล่วงหน้าได้ครับ ผมสมมุตินะครับ กดพร้อมใช้งาน นะครับ เราจะใช้เมนูหลักเนี่ยหลังวันที่ 30 กันยานะครับ เราก็จิ้มเข้าไป แล้วก็สไลด์ลงมากดแก้ไข นะครับ เหมือนเดิมครับ เลื่อนต่อไปจนถึง 3/3 ตัวนี้นะครับ สไลด์ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็กดต่อไป นะครับ รีเซ็ตช่วงเวลานะครับ เพื่อที่เราจะตั้งใหม่นะครับ เราต้องการตั้งเป็นวันที่ 1 ตุลาจนถึง นะครับ 3 สิ้นสุด 30 ตุลานะครับ 31 ตุลา สมมุติเราจะใช้ตัวนี้อีกเดือนหนึ่งนะครับ กดเสร็จสิ้น เรียบร้อยครับ กดบันทึกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงตั้งเวลาเราจะมีเมนูอยู่ 2 ตัวนะครับ 1 กันยาจนถึง 30 กันยาเนี่ยจะแสดงเมนูตัวเล็กตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเมนู 2 เนี่ยนะครับ ส่วนเมนูหลักจะแสดงวันที่ 1 เดือน 10 1 ตุลาจนถึง 31 เดือน 10 ตุลานะครับ ถ้าเลย 31 เดือนตุลาไปแล้วเนี่ยเมนูจะหายไปอย่าตกใจครับ กลับมาทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ หรือจะตั้งไปยาวๆเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อย ตั้งเมนูเสร็จเรียบร้อยครับไปดูหน้าไลน์ของเรากันนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเรากลับเข้ามานะครับ ยังเป็นเมนูเดิมอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้เราสไลด์ปิดไปก่อนนะครับ แล้วเปิดใหม่ นะครับเขาจะช้านิดนึง มาแล้วนี่นะครับ นี่คือเมนูใหม่แล้วเห็นไหมครับ นี่คือเมนูแบบเล็กลองใช้งานได้เลยนะครับ